วรชิต1-1เอาไม่อยู่แน่ครับเอาละครับผ่านไป1ด่าน2ด่านแล้วก็3ด่านหาจังหวะแล้วก็หยดมาเอาละครับลูกนี้ฤทธิเดชเรียบร้อยครับ
ได้เปล่า โอ้โห
1-0ครับทีมชาติไทยขึ้นนำจนได้นะครับโอ้โห นาทีที่33นะครับ
ฤทธิเดช เพ็ญสวัสดิ์นะครับ ได้รับโอกาสลงเล่นเป็น super sub ใน2เกมแรกแล้วก็ทำได้ดี ยิงประตูขึ้นนำให้กับทีมไทยครับ นี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนกันเลยนะครับ เอาไม่อยู่แล้วโอ้โหจิ้มลูกนี้ทะลุเลยนะครับแทบจะเป็น killer pass เลยครับ
ความสามารถเฉพาะตัวนี้ต้องบอกไม่ธรรมดานะครับสำหรับวรชิต และฤทธิเดชนี่เขาเท้าไวมากนะครับ
ครับคือรู้กันเลยครับว่าจังหวะออกแล้วจ่ายพอดีกันเป๊ะเลยครับ
จับแล้วจิ้มครับจับแล้วบอลเนี่ยมันทะลักออกไปนิดนึงนะครับคือสัญชาตญาณกองหน้า
ของกองหน้าใช่ครับคือจับยาวแต่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรต่อครับ
ไม่ได้นะครับโดนทีมไทยบีบเร็วแล้วก็เสียบอลไปให้กับฤทธิเดชพาขึ้นมาเองฤทธิเดชมีโอ้โหมีเพื่อนให้เยอะครับวรชิตเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้สันเสริญบอลทะลักเข้ามายังไงสิริมงคลยิงแล้วก็
ได้เปล่า โอ้โหโอ
โดนเสายิงครับยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดยทางสุขสันต์มุ่งเป้า
้ย แม่กว่าจะได้ เอาละครับ 2-0 ครับยากเย็นหน่อยแต่ก็ได้มาจนได้ครับในช่วงสำคัญของเกมก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยครับ สุขสันต์มุ่งเป้าประตูที่3ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ เงียบๆแต่ว่าแกเข้ามาเหมือนกันครับ ในอาเซียนเนี่ยก็ยิงไป4ประตูนะครับสุขสันต์ อีกครั้งนะครับต้องชมฤทธิเดชนะครับ กล้าที่จะลุยแล้วก็ให้ในจังหวะพื้นที่สำคัญวรชิตชื่นชมอีกครับให้เลยครับ เพื่อนก็มีโอกาสที่จะเล่นเราได้เปรียบ โอ้โหยิงไปชนเสาเข้าทางจนได้ เริ่มจะพอเห็นช่องทางนะครับแล้วดูเหมือนไทยจะเครื่องร้อนช้าไปหน่อยแต่พอมาแล้วก็ เป็นเรื่องเลยครับ เล่นจังหวะเดียวเข้าขวาก็ไม่ได้นะครับจังหวะจะลุยขึ้นมาเอาอีกครั้งหนึ่งสรรเสริญจ่ายมาวรชิตเล่นด้วยกันดึง 1-2 หลบโยกมีโอกาสยิงเรียบร้อยครับ
โอ้โห
ทำไมมันง่ายๆอย่างนี้เลยครับกลับมาโอ้โห
สุดๆจริงๆครับวรชิตวันนี้ ลีลาของเขานี่ต้องบอกเลยว่ามันเหนือเหลือเกิน โอ้โหแบบนี้นี่ชลบุรียิ้มเลยนะครับมีดาวรุ่งพุ่งแรงซะขนาดนี้อย่างวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ เล่นด้วยความใจเย็นมากและทักษะดีมากนะครับดูจังหวะนี้เนี่ยทำชิ่งกับสรรเสริญวรชิตไปเนี่ยโยกหลอกและเห็นแล้วครับหลอกจนทางฝั่งของเปเรล่านี่ขาตายเอาดูครับแล้วก็ยิงปั้งเข้าไปโอ้โห เฉียบขาดทั้งการเลี้ยงแล้วก็การจบสกอร์นะครับวรชิต เล่นนี่ ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าโชว์เหนือเลยนะครับทักษะ
ผมว่าน่าจะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในช่วงพักครึ่ง
ครับ